วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็งบอลเดี่ยวคู่เดียวเน้นๆใครอยากได้มากกว่าเสีย ติดตามช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงด้วยนะฮะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงกันด้วยนะครับ วันนี้วันปีใหม่ไทยขอให้ทุกท่านเล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้ป๋าเจมส์มองไปที่คู่ระหว่างบอร์นมัธและฟูลแลมฮะ คู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:00 ตรงบ้านเราครับ เรามาดูผลงานโดยรวมของเขาทั้งคู่กันบ้าง ทั้งคู่ฮะเตะกันมาทั้งหมด 13 ครั้งนะฮะ วันนี้ขอพูดถึง 10 ครั้งก็พอครับ บอร์นมัธดูเหนือกว่าฮะชนะไปถึง 4 เสมอ 4 และแพ้แค่ 2 นะฮะ ต้องบอกว่าเหนือกว่าเล็กๆครับ ไม่มากมายอะไร โดยนัดล่าสุดบอร์นมัธบุกไปเสมอฟูลแลม 2-2 ฮะ และไปเยือนฟูลแลมแพ้ 3-1 ตามลำดับฮะ แต่เมื่อไหร่ที่บอร์นมัธได้อยู่ในบ้านเขาชนะ 2 นัดติดเลยเห็นไหมฮะ 3 3-0 2-1 ต้องบอกว่าในบ้านภาษีดีกว่าเล็กน้อยนะฮะ ทีนี้เรามาดูผลงานโดยรวมของบอร์นมัธกันบ้าง 5 นัดล่าสุดของบอร์นมัธนะฮะ ไม่ชนะใครเลยฮะ เสมอ 2 แพ้ไป 3 ต้องบอกว่าไม่ดีอย่างแรงเลยฮะ โคตรกาก ทีนี้เรามาดูผลงานของฟูลแลมโดยรวมกันบ้างฮะ 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 ครับ ต้องบอกว่า ฟอร์มโดยรวมไม่ดีเหมือนบอร์นมัธแต่ยังดูดีกว่าบอร์นมัธเยอะนะฮะ แล้วเกมเยือนล่ะเป็นไง 5 นัดล่าสุดของฟูลแลมฮะ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ต้องบอกว่าฟอร์มดีกว่าโดยรวมฮะ โดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้ไป 2-1 นะฮะ บุกไปเยือนไบรตัน 2-1 เหมือนกันฮะ แพ้มาตอนนี้เรายังสรุปอะไรไม่ได้นะฮะ มาดูตารางคะแนนของเขาทั้งคู่กันดีกว่าครับ เจ้าบ้านฮะ อยู่อันดับ 10 แข่ง 31 ชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 10 ยิง 51 เสีย 40 คะแนนรวม 45 ฮะ ส่วนทางฟูลแลมอันดับเหนือกว่านะฮะ วันนี้ไปเยือนแข่ง 31 ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิง 47 เสีย 42 คะแนนรวม 48 เหนือกว่าทางบอร์นมัธอยู่แค่ 3 แต้มเองฮะ ทีนี้เรามา ดูเรทราคาหน้างานกันบ้างนะฮะ ก่อนตัดสินใจอะไร วันนี้มีอะไรน่าสังเกตหลายอย่าง เดี๋ยวป๋าเจมส์จะชี้แจงให้ฟังนะฮะ บอลหมัด เปิดราคามาต่อที่ ปอขาวนะฮะ ขาวจั๊วจริงๆฮะปอขาว น้ำ84ฮะ เป็นเรทในฝันเลยฮะ แต่เอ๊ะแปลกจริงๆวันนี้ฟอร์มไม่ดีมาต่อฟูลแลมมันจะเป็นไปได้เหรอนี่ เรามาดูเรทอื่นกันบ้างฮะ เรทสูงต่ำเปิดมาสูงจริงๆฮะ2ลูกครึ่งควบ3เลยนะฮะ น้ำ-10ฮะ สูงได้95ต่ำได้94โอ้โหวันนี้ เราเห็นทั้งคู่ เปิดหน้าชกกันแน่นอนฮะ ถ้าว่าเป็นมวยก็ สงสัยวันนี้หน้าบี้กันทั้งคู่นะฮะ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์วันนี้ป๋าเจมส์คาดว่าบอลหมัดมีโอกาสชนะสูงนะฮะจากสถิติบอลหมัดที่เหนือกว่า แม้ทรงบอลช่วงหลังๆนี้จะไม่ค่อยดีและฟูลแลมฟอร์มดีกว่าแต่ก็ไม่เยอะฮะ แต่ทุกอย่างมาจบที่ราคาหน้างานซึ่งแปลกมากอย่างที่เมื่อกี้ป๋าเจเพิ่งพูดไป ทีมอันดับ แย่กว่ามาต่อทีมฟอร์มที่ดีกว่า และยังเหนือกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอจากประสบการณ์ที่จดสถิติของป๋าเจมมาและบาดแผลของป๋าเจมมาเนี่ยนะฮะ วันนี้ราคาแปลก ตาม แบบนี้ โอ้ป๋าเจมชอบฮะ มีโอกาสสูงมาก แค่ทุกท่านกัดฟันอยู่ต่อบอลหมัดไปที่ปอ น้ำ84ฮะ รับรองวันนี้ อย่างมากเขาตายเลยเอ้า แค่ ไม่ได้ยินข้างหนึ่งฮะ แต่ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนฮะ บอลหมัดไปเลยครับ ราคาปอปอนะฮะ มีเฮแน่นอนครับเช่นเคยฮะป๋าเจมส์ก็มีทีเด็ดอีกมากมาย แค่ทักทายป๋าเจมมาที่ LINE @JAM88 นะฮะ J ตัวเล็กนะฮะขออภัยเขียนให้ใหม่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือเพียงท่านกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันครับ เร็วเหมือนกันง่ายเหมือนกันครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงกันด้วยนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเสนอกันทุกๆวันนะฮะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ